มีเพื่อนคนหนึ่งที่เขาเคยไปประเทศไทยแล้วเขาชอบกินส้มตำกับพะแนงมาก วันนี้เราก็เลยจะทำส้มตำให้เขากินนะคะ
มาจ้าส้มตำไทยนะคะ เราก็ไม่มีครกไม่มีสากเนาะก็ใช้อย่างนี้เอาแล้วก็จะใช้ถุงมือขยำ อันนี้เป็นน้ำปรุงละ
เราก็จะทำน้ำส้มตำแบบนี้ไว้ก่อนเลยนะคะ ก็จะใส่ส่วนผสมตามนี้เลย จากนั้นก็จะเอาเส้นนะคะมาใส่ลงไป นอกจากจะใส่เส้นมะละกอแล้วเราก็จะใส่เส้นแครอทลงไปด้วยค่ะจะได้มีสีที่น่ากินนะคะ
เป็น ที่ขูดไว้แล้วนะคะเป็นเส้นมะละกอกับ
มะละกอเฟิร์สไปเจอที่ร้านเอเชียมาค่ะ
แครอท
ที่นี่กิโลละหกร้อยยี่สิบเจ็ดบาท ลูกนี้ก็น่าจะประมาณครึ่งโลนะที่ได้มา รอบนี้ก็ใช้ไปเกือบครึ่งลูกค่ะ เดี๋ยวไว้ครั้งหน้ามาตำเพิ่มอีก ยังเก็บไว้ในตู้เย็นอยู่
Can you try?
ก็จะให้โจเซฟมาลองชิมนะคะ ว่ารสชาติผ่านไหม เพราะเพื่อนเขาน่าจะชอบ taste คล้ายๆกัน ไม่มีครกไม่มีสากเราก็จะใช้กระมังช้อนแล้วก็มือที่ใส่ถุงมือนะคะ ขยำคลุกๆแบบนี้เลย อร่อยเหมือนกันเลยค่ะ อยู่ต่างประเทศก็สามารถทำส้มตำอร่อยๆได้เลย อุ้ยอร่อย คือหายากเลยดีใจที่เพื่อนชอบแล้วเราก็ชอบด้วยจะได้กินด้วยกันได้เลยค่ะ นี่ใส่ถั่วลิสงลงไปด้วยเพื่อความอร่อย